เราพบหลักฐานการผลิตเครื่องปั้นดินเผาในล้านนานี่มีมามากกว่า หกร้อย ปี กลุ่มเตาเวียงกาหลงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเอเรียของพื้นที่ที่เป็นแหล่งเตาขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในใจกลางของพื้นที่ภาคเหนือปัจจุบันหรือพื้นที่ หัวใจของล้านนา และเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่บนเส้นทางการค้ากองคาราวานในอดีต
เวลาเรามาเราก็จะถามชาวบ้านว่าเคยเจอเศษหม้อแตกบ้างก่อเศษดินกี่บ้างก่อครับผมในสวนในไร่อย่างเงี้ยครับชาวบ้านพอบอกว่าเคยเจอแล้วก็ให้เขาพามามันก็จะเห็นร่องรอยพวกเศษภาชนะกระจายอยู่เต็มพื้นที่ครับ
สมัยนั้นนะมันเป็นจอมปลวกอยู่ และที่นี่พอดีก็มีชาวบ้านว่า ตรงเนี้ยมันมีเตานะ เคยขุดเอาของออกไหม
ลักษณะเตาเวียงกาหลงจากการสำรวจพบเนี่ยก็จะเป็นเตาทรงประทุนรูปรีจะแบ่งออกเป็นสามช่วงด้วยกัน อันนี้เรียกว่าห้องเชื้อเพลิง ก็ใส่ฟืน แล้วก็ต้องเลือกฟืนที่มันไม่มีสะเก็ดอะนึกออกไหมฮะถ้าเกิดฟืนที่มันเผาปุ๊บแล้วมันสะเก็ดเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยมามันกระเด็นมันจะไปโดนพวกนี้มันจะได้ของที่มีคุณภาพต่ำปัจจุบันก็คือ ไม้ที่ดีที่สุดคือไม้ลำไยนะครับอันนี้ห้องภาชนะ อันนี้คือพื้นพื้นเตาเดิมเห็นไหมดินสุกมันจะเหมือนอิฐเห็นไหมฮะ ฮะมันก็จะล่านมาตรงนี้ต้องมีภาชนะอยู่แล้วส่วนนั้นคือ ปล่องเพื่อระบายความร้อนออก เท่าที่สำรวจพบเนี่ยประมาณสิบหกกลุ่มเตานะครับแต่จำนวนเตาของแต่ละกลุ่มเตาเนี่ยมีเป็นสิบ
กระแสตรงนี้เนี่ยมันอยู่มาค่อนข้างยาวนานจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยของที่ขุดมันหมด เพราะฉะนั้นก็เกิด ศิลปินหรือช่างพื้นบ้านพยายามเรียนรู้จากงานเทคนิคโบราณไม่ว่าจะเป็นลายเทคนิคและน้ำเคลือบเนี่ยแล้วมาผลิตใหม่ มันก่อให้เกิดชุมชนในปัจจุบันเนี่ยนักปราชญ์ผู้รู้หลายท่านเนี่ยเกิดไอเดียในการสร้างงานใหม่แล้วก็เอาอัตลักษณ์ของความเป็นเวียงกาหลงใหม่ก็ฟื้นฟูกลายเป็นอัตลักษณ์ใหม่ของชุมชนแล้วก็โปรโมทในนามชื่อของเวียงกาหลงมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
คืองานของพ่อเนี่ยเป็นงานที่สืบทอดจากวัตถุโบราณ ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้เสียชีวิตไปตั้งหลายร้อยปีเนี่ยแต่ท่านก็เหลือผลงานต่างๆลวดลายรูปทรงอะไรที่ท่านสร้างไว้เราได้เรียนรู้เราก็ถือว่าครูบาอาจารย์ของเราคือเศษกระเบื้อง แร่ธาตุที่ทำน้ำเคลือบสีผมไม่มีความรู้เหล่านี้เลยแต่ละอาศัยว่าธรรมชาติสอนให้เรารู้ การเขียนลายก็เอากระเบื้องเนี่ยเอามาตั้งไว้ แล้วก็ดูดูให้เข้าใจมองจนจำทุกมิติหลับตาก็เห็นภาพ การผลิตเครื่องเคลือบเนี่ยมีขั้นตอนอยู่หกอย่าง
เริ่มแรกก็คือขั้นตอนการเตรียมดิน คือขั้นตอนนี้ค่ะเราจะใช้แหล่งดินอยู่สองแหล่ง คือแหล่งดินขาวและแหล่งดินดำจากแหล่งดินในพื้นที่ค่ะ
มันคือดินซากลาวาภูเขาไฟในอดีต งานเวียงกาหลงนี่มีลักษณะเด่นของ น้ำหนักบางเบาและทนไฟได้สูง
ข้อที่สองการขึ้นรูปเป็นการขึ้นรูปสองแบบนะคะ ก็คือเป็นการขึ้นรูปจากบล็อกพิมพ์นะคะ แล้วก็เป็นการขึ้นรูปจากการปั้นมือค่ะ ลำดับที่สาม เมื่อเราขึ้นรูปเสร็จแล้วจะต้องมีการนำไปเผาบิสกิตรอบแรกก่อน
คือบิดกิตเนี่ยหมายถึงเผาให้มันแข็งตัวเวลาไปชุบเคลือบเนี่ย มันก็จะดูดน้ำเคลือบ ให้ติดกับ ตัวภาชนะถ้าเราไม่บิดกิตเนี่ยดินมันแห้งอะน้ำเคลือบเนี่ยมันเป็นน้ำพอโดนน้ำปุ๊บมันจะยุบตัวเลย เออนี่คือการบิดกิตให้เจ็ดร้อยองศา
ขั้นตอนที่สี่การเขียนลายนะคะ สีพิเศษที่เราใช้ตัวนี้ค่ะ จะมีคุณสมบัติก็คือเป็นสีที่ทนความร้อนสูง จะเป็นที่เดียวเลยค่ะที่ใช้สีตัวนี้อยู่ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เป็นการชุบน้ำเคลือบนะคะ ก็คือนำชิ้นงานที่เราเขียนลายค่ะ ไปชุบเคลือบ ซึ่งลักษณะงานของเครื่องเคลือบเวียงกาหลงเนี่ยคือจะเป็นลักษณะงานสีใต้เคลือบนะคะ ขั้นตอนที่หกการเผาเคลือบนะคะ น้ำเคลือบที่ใช้เนี่ยเราจะใช้เคลือบจากขี้เถ้าไม้ธรรมชาติค่ะ โดยที่จุดหลอมละลายของตัวเคลือบตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศาค่ะ ตัวสีที่เราใช้สีแดงในการเขียนลายค่ะ จะถูกน้ำเคลือบที่หลอมละลายกลายเป็นสีดำ ระยะเวลาในการเผาเคลือบเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ชั่วโมงค่ะ
วัตถุดิบทั้งหมดไม่ว่าดินไม่ว่าสีไม่ว่าน้ำเคลือบอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย ลายเวียงกาหลงเนี่ย ผมแบ่งกลุ่มออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง ก็คือ ลายสัตว์มงคล โชค อำนาจ วาสนา อายุยืน โชค ก็คือลายปลา กลุ่มอำนาจก็จะมีพวกกิเลน มังกร วาสนา ก็คือจริยธรรม คุณธรรม ก็คือพวกหงส์นกยูง ไก่ฟ้า มงคลอีกอย่างหนึ่งก็คืออายุยืนยาว ก็คือ เต่า กลุ่มที่สองพฤกษามงคล ก็อย่างเช่นลายก้านขด ก็คือความสะดวกราบรื่น และกลุ่มที่สามก็คือลายที่มีตำนานอยู่ในท้องถิ่น ลายดอกกาหลง ท้าวมัตติกามหาพรหมเนี่ยซึ่งเป็นแม่ของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์เนี่ยท่านมาในลักษณะเป็นกา พอลงมาปุ๊บก็ไปไข่ จากนั้นก็ออกมาหากินแล้วก็มาหลงมิติที่เวียงกาหลง จานโบราณบางใบจะเห็นบอกถึงแม่กาบินวนหาทางออก แล้วตรงกลางเนี่ยบอกถึงอารมณ์ที่แม่เนี่ยใจก็ห่วงลูก คนเราเนี่ยมาเจอเหตุการณ์อย่างนั้นก็จะมีอารมณ์อย่างนั้นแหละ เต็มแล้วนี่ตำบลหนุ่มต้องละ
ตรงนี้มันโล่งๆ
เออปล่อยมันโล่งๆเติมเส้นข้างบนนี่
สิ่งที่คุณพ่อให้มาเนี่ยระหว่างที่เกิดปัญหาต่างๆเนี่ยจะให้เราเรียนรู้ปัญหาด้วยตัวเองแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองโดยที่คุณพ่ออาจจะไม่ได้มาบอกว่าจะต้องทำยังไงแต่ให้เราอยู่กับปัญหาแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละสเต็ปคุณพ่อบอกว่าหากคิดว่าเราจะลงมือทำอะไรให้ลงมือทำเลยค่ะไม่ต้องไปรอจังหวะหรือว่ารอเวลา
ต้องทำเป็นทุกอย่าง วันหนึ่งเกิดผมไม่อยู่แล้วนะสิ่งนั้นคุณไม่เป็นคุณจะถามใคร ก็บอกว่ามาตรฐานมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะบอกให้เข้าใจแค่นี้ก็เริ่มไปใช้ประสบการณ์ความคิดเหมือนที่พ่อทำ ศิลปะเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามยุคของกาลเวลามันไม่ใช่อยู่ที่เดิมนะ ฉะนั้นถ้าเรา เข้าใจตรงนี้เราก็เปลี่ยนแปลงมันให้เกิดเป็นโอกาสได้ ธรรมชาติศิลปะ ธรรมะ ถ้าเราเข้าถึงความจริงมันก็ เห็นไหมครับมันเกิดชิ้นงาน ขอบคุณศิลปะเวียงกาหลง ที่ได้เกิดขึ้นบนโลกนี้ ถึงแม้เกิดขึ้นมาแล้วจนสุดขีดล่มสลายไป คุณก็คือครูบาอาจารย์ของเรา ที่ผมได้เรียนรู้ทำให้ผมมีวันนี้ แล้วมีความรู้นี้ถ่ายทอดให้คนทั้งหลายที่อยากรู้ได้รับฟังและได้เข้าใจ ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเหลือเวลาอยู่อีกเท่าไหร่ ฉะนั้นอย่างน้อยก็เหลือองค์ความรู้ให้คนทั้งหลายที่เข้าใจ แล้วเอาไปปฏิบัติได้เกิดผล และที่สิ่งที่ผมภูมิใจ ที่ได้นำเวียงกาหลงในอดีตกลับคืนมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง